ครับท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางมาหาอาจารย์ต้อมนะครับผมเนาะ ถ้าขึ้นมาทางอำเภอกันทรลักษ์ก็ต้องแวะมาหาอาจารย์ต้อม เป็นโค้งสุดท้ายครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่ง ได้ยินแต่เพิ่นว่าฮู้ข่าวบ่ ฮู้ข่าวบ่ พอเที่ยงก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าแม่นข่าวอีหยังเนาะ แสดงว่าเพิ่นจะมีเลขเด็ดๆ มาให้พี่ให้น้องเป็นโค้งสุดท้ายได้นี่เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันครับว่า โอ้ เลือดเต็มเลยครับท่านผู้ชม ปิงกัด มาจะไปหาบักหอยบ่ ไปฟังเบิ่งพร้อมๆ กันครับว่ามีเลขเด็ดๆ ตัวใดแบ่งปันให้พี่น้อง สวัสดีครับลุงต้อม สวัสดีครับ อีหยัง ฮู้อีหยัง คำว่าฮู้ ฮู้ว่าจังได๋ก่อนหนึ่งหั่น
ฮู้ข่าวว่าไอ้ปู่มาย่ำหมดมื้อหมดคืนว่า
<laughs> โอ้ ปู่มาย่ำลุงต้อมหมดมื้อหมดคืน
มาย่ำตลอด บ่ได้หลับได้นอนติ
โอ้ มาพามาเพิ่นมาว่าจังได๋ลุงต้อม คือสิเอาคักแท้
มามื้อนั้นไปก็ขนเนื้องัวมาให้เต็มรถนี่ เพิ่นขับรถนี่ติ ขับรถบ่เทื่อ แน่ ไปขับรถลูกเต้าอีหยัง กูบ่ขับบ่ได้ มันหดหวย เพิ่นว่า เดี๋ยวเขาสิยึดไปแล้ว เขาสิเอาแล้ว มันสิบ่มีนั่งแล้วว่า เออ โหอีกเนาะ
บ่ได้บอก
เขาสิเอาอีหลีได้ เพิ่นว่าเนาะ ข้อยว่า ยายน้อย อันปู่ขับรถบ่เทื่องมา ยึดอีหลีได้ เพิ่นว่า บ่ได้เว้าเล่นได้ เพิ่นว่า เขาเอาได้ เพิ่นว่า เขาบ่ได้เลือดต้นได้แน่ โอ้ย เพิ่นก็บ่อยู่บ่เซาเนาะ เพิ่นก็ไปวัดก็ไปได้ ไปหาพระครูเนาะ
โอ้
เออ ว่าพระครูนั่นบ่ตายดอก หากน้ำเหลืองไหล เบิ่งติล่ะ น้ำเหลืองไหลเต็มวัดเลย
คนขี้ลุกอีกละ
บัดนี้ แน่ ขับรถเขามาหยัง เอาเนื้องัวมาให้กิน เพิ่นว่า
โอ้
มีแต่เนื้องัว มันมีแต่เนื้อนะ
ใส่มาเต็มรถเลยบ่
เต็มรถอะญะ สิป้อน เพิ่นว่านั่น เห็นบ่ นั่น
นั่น คนขี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ย มันหลายโพด บ่ ข้อย <laughs> มันหลายโพด ข้อยบ่อยากว่า บ่อยากก็ต้องกิน เพิ่นว่า ก็ซั่นบ่แล้ว บ่สู้บ่แล้วดอก คันเจ้าของบ่กิน เพิ่นว่า มันก็คาวเนาะ อุ้ย เนื้ออิหยังคาวแต่เนื้องัว คาวก็ต้องกินล่ะ เพิ่นป้อน ยัดปากเนาะ โอ้ย กูตายแล้วเนาะ ว่ากูสิฮากแตกฮากแตน ฮากก็สิยัดเข้า เพิ่นมาป้อน ผมก็ฝืนได้สองคำเนาะ เออ
กินได้สองคำ
กินได้สองคำ กินดิบเด้
โอ้ มันเป็นกินดิบๆ แม่นบ่
กินดิบ เพิ่นบ่ให้ต้มให้หยัง ผมว่า โอ้ย เฮ็ดต้มก็ไคแน่ กินจังซี่ล่ะ คาวก็ต้องกิน เพิ่นว่า คนมาพอแฮง เพิ่นก็ยัดปากก้อนบักใหญ่หนึ่ง
เนื้อ ปู่เจ๊กขนเนื้อเต็มท้ายรถเฮานี่มา กระบะรถใหม่ลุงต้อม
เนื้องัว
บ่แม่นมันสิออก
ทะเบียนรถอีกแล้วบ่
ทะเบียนรถ เพราะว่ามัน
5910
แล้วว่าเป็นก็เป็น 590 เด้อ 591
เมื่อคืนนี่เพิ่นมาย้ำให้เนาะ 95 เพิ่นมาย้ำหมดคืนเลย
โอ้ เพิ่นมาย้ำ 95 บ่ลุงต้อม
95 ไปจังใดก็ได้มานั่น เห็นบ่ เพิ่นย้ำตลอดกาลนั่น
นั่น คนคิงขึ้นอีกแล้วครับ
เห็นบ่นั่น แล่นนำบาแล้ว ก็ โอ้ย คือเฮ็ดแนวนี้เนาะ ก็ซั่นบ่แล้วดอก ก็เอารถอีหลีได้ พ่อน้องเพชรเพิ่นว่า
เพิ่นมาย้ำแนวใด เพิ่นมาบอกเลยบ่ หรือว่าเพิ่นว่าชนิดแนวใด
เพิ่นว่าเลย 95 เลย อย่าว่ากูบอกเด้อ ว่ากูอดบ่ได้ ว่ากูบ่เคยบอกไผดอก เพิ่นว่า กูอดบ่ได้ กูเหลือต้นซาด เพิ่นว่านะ กูเหลือต้นคือกันได๋ เพิ่นว่า บ่ฮู้ว่ามันด้น กูฮู้ เพิ่นว่านะ เอ๊ะ บ่ฮู้ว่ามันคนสิตายจังใด อึดอยากจังใด บ่ฮู้บ่ลูกหลาน ข้อยยังนอนบ่หลับได้ คิดเห็นหลานเพิ่นหน้าโซโล เพิ่นว่า เป็นไปทั่วเลยเด้อ
โอ้ ฝันถึงว่าได้กินเนื้อสดๆ แดงๆ โปรเจกต์เอาเนื้อใส่จนเต็มท้ายกระบะรถ ว่าซั่น เพิ่น
ขับเองเลย
มีหนำซ้ำมาย้ำ
เอารถมา กูมีสิทธิ์ เพิ่นว่า ว่าหยังแต่รถนี่กูมีสิทธิ์หมดน่ะ มาแน่ ผู้เป็นใหญ่เนาะ เพิ่นก็ยิ้มเนาะ ว่า มื้อนั้นก็มาป้อนเนื้อเนาะ เพิ่นว่า ขับมาอีกแล้วเนาะ ว่า เอารถของลูกหลานมาเลยๆ เนาะ เพิ่นว่า กูก็เอาอีหลีได้ เพิ่นว่า เพิ่นบ่มีเงินได้ เพิ่นว่า คันกูบ่ขับก็บ่ได้ เพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นมาย้ำอีกมื้อหนึ่ง
ย้ำมื้อหนึ่ง
95
95 เลย เมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ มาย้ำเมื่อคืนนี้เลย
เมื่อคืนนี่เลย
แต่ว่าอันที่ว่าแก่เนื้อมาให้นั่น ก่อนนั้นจักมื้อ
ก็มื้อสองมื้อมาตลอด
โอ้ มาตลอด
มาตลอด มันก็ขี่รถคันนี้มาตลอด เออ
ลุงต้อมเพิ่นไป
กะปิ้งกัด
ลุงต้อมเพิ่นไปหาอยากหากินครับท่านผู้ชม ทางน้ำเนาะ ก็พอดีปิงจับแขน
ปิงกัด
โอ้ มาแบบชัดเจนเนาะ งวดนี้เนาะ
เอ๊ะ จังใดบ่ต้องไปหาซื้อตัวใดดอก เพิ่นว่า
95
95 พอดีมาแนมได้นั่นนี่
ค่ะ
ว่า บัดนี้ก็ขนลุกขนพอง เห็นบ่ เฮ็ดหยังบ่ถืกนะ
เฮ็ดหยังบ่ถืกอีกแล้ว ก็ท่านผู้ชม ขนลุกขึ้นอีกแล้วว่าซั่น
โอ้ย ตื่นมายายน้อย ว่าเนาะ เอิ้นยายน้อยนะ ค่ะ ใส่ มีแต่ใดใส่ให้หมด ค่ะ ขายกล้วยใส่บ่ มีหยังขายว่านะ
เพิ่นมาว่าส่ำนี้บ่คะลุงต้อม
อุ้ย มาตลอด เนื้องัว เนื้องัว ก็คือ คนมาตลอดได๋ ค่ะ เออ เนื้องัวนั่นสามมื้อคนมา
เนื้อ ขายหยังก็ว่าขายลุงต้อมทีหลายอยู่
เพิ่นว่า ก็เอามาหลายแต่มันบ่อิ่ม มันบ่แล้ว เพิ่นว่ามันคนหลายปากหลายท้อง เพิ่นว่า เออ ฮู้
ค่ะ
เออ มันหลายคนใด เพิ่นนี่หลายคน โอ้ หลายอดหลายคนเป็นจังใดก็ฮู้จนเอามาขนาดน้อยๆ แหน่ ข้อยอดใดข้อยตายอีหลีได้ ไปซึมเศร้าได้ว่า ซึมเศร้าหลายจังมาว่า บ่ต้องฆ่าตัวตายดอก เดี๋ยวก็ได้ เพิ่นว่า
เออ
เออ
โอ้ เพิ่นมาย้ำอยู่ 95 เนาะ
นี่เบิ่งสั่น ยิงๆๆๆ
โอ้ย ครับท่านผู้ชม
อย่า อัน
ลุงต้อมว่ามีหยังก็ขายได้ยายน้อยว่าซั่น
อย่าบอกตาเตืองเด้อว่าเพิ่นบอกได้ อย่าบอก อย่าเว้าเด้อ เพิ่นว่า บ่ต้องเว้า
บ่บอกจังใดเนาะ บอกสู่กันฟัง
เออ บ่เว้าจังใดมันอดบ่ได้ดอก กูเว้าแท้ล่ะ มันก็อดบ่ได้ดอกไผได้ก็ได้ไป
ค่ะ
ไผพ้อก็ซื้อเอาว่ะ บ่ได้เพราะว่าก็สินั่งให้กำลังใจเขานี่ล่ะ ก็ให้
เอ้า บ่ได้จังใด บอกยายน้อยว่ามีหยังก็ขาย ขายใส่โลด
<laughs> โอ้ยว่า
95ตัวเดียวเลยแม่นบ่ลุงต้อม
อันอาจารย์เกิดเนาะแต่ว่าโตเก่าที่น้องไอ้แป้นะอันเปิ้นก็แปะที่มื้อนั้นน่ะนะที่น้องไอ้แปะ
เข้ากันคือเก่าล่ะ
เออ
ตัวเดียวกันแม่นบ่แม่บัว
แม่น
ตัวเดียวกัน
อ๋อ
เออแต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็แปะให้แล้วตัว เพราะว่ามันนิ่งแล้ว
295
ค่ะ
มันนิ่งแล้วก็บ่ต้องไปดัดแปลงดอก
โอ้ตัวนั้น 295
เออ คือตอนนั้นล่ะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นแปะให้แล้วก็มาตัวนี้
ค่ะ
เออบ่ต้องไปลำไล่บ่ต้องไปหาไสดอกเพิ่นว่า
อืม โอ
เอาตัวนี้ละ
้
พ่อบ่ได้เอาตรงมองหันเพิ่นว่าโอ้ยมีหยังกัน
ถ้าสามตัวนี่ลุงต้อมสิให้เอาตัวใด
ก็แต่เก่าเก่าหานี่มันมาตายโตแล้ว อาจารย์เกิดเก่ามาแล้วเพราะว่าเพิ่นไปย่ำอาจารย์เกิดน้ำนองน้ำนองไหลเต็มอ้อมโบสถ์เลยเพิ่นเข้าโบสถ์
เออ เออ
แต่ว่าอาจารย์เกิดตายบ่มีไผตายแต่น้ำเหลืองนั้นเต็มวัดเลย
อ่า
เบิ่งติล่ะ
โอ้ยคนกิ้งลูกเวอร์มา
เออ เพิ่นก็ขับรถนี่ไปได้
อ๋อ
ไปวัดผมว่าอาจารย์เกิด
หรือเพิ่นมาย่ำ95คือว่าบ่ลุงต้อมรถก็ขับอยู่บ่เซามีน้ำซ้ำแก่เนื้อมาให้ก็แม่นรถพอเทือง
รถพอเทือกเพิ่นขับอีก
อ๋อ
เนี่ยเอารถเข้ามาเลยๆเดี๋ยวบ่ได้ลักดอกกูมีสิทธิ์หมดล่ะหมดเมืองนี่เพิ่นว่า
ฟัง ฟังชัดๆเด้อครับท่านผู้ชมรถบ่แน่เด้อ
เออ
95 94ก็ได้เด้อเนาะเอ็ดที่ไหนเนาะ
แม่น
ตายก็ได้บ่ตายก็ได้เพิ่นว่าอยู่ก็ได้
อ๋อ
คัน95นี่เพิ่นว่า59 นี่
แต่ว่า
อืม
เออ
แต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาอยู่ในป้ายทะเบียนรถ
อุ้ยเบิ่งจนสั่นเลยแหม พอเทื่องจนสั่นงึกๆๆเลยไดเพราะว่ามันแนมแน่ตามยายน้อยที่ข่อยบ่จื่อรถทะเบียนพอเทื่องใดมาให้บอกผมห้องว่าซั่น
59
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกะอย่างลุงต้อมบอกล่ะครับว่าปูเจกแก่เหนือมาเต็มท้ายทะเบียนรถพอเที่ยงใหม่ลุงต้อมได้กินพร้อมได้ครับงวดนี้
เออ เพิ่นป้อน
เรามีน้ำซ้ำมื้อคืนยังมาย้ำอีกว่า มึงเสือรถ 95แต่ว่าพอเที่ยงว่าคำว่าขี่รถจะเบิดขึ้นขี่รถอยู่เรื่อยๆรถพอเที่ยงหรืออาจจะลง94จังซี่ก็เป็นไปได้บ่ครับท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะกะลองๆไว้น้ำแน่เพราะว่าปูเจกกันฝันถึงเพิ่นส่วนมากกะจะอาจจะขึ้นแต้มลงแต้มจังซี่เนาะไอ้ไม่
เออ เออแถวๆ
แต้มลง
ได้เนาะ
นี้เออแต้มลงแต้มเออ
แต้มบ่ค่อยได้หนีไกล
แม่นบ่ได้หนีไกลหรอกครับ 95 94จังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาสุดท้ายเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับว่าทะเบียนรถพอเที่ยวมีตัวใดแน่เฮาขอบคุณลุงต้อมครับผมที่แบ่งปันให้พี่ให้น้องแบ่งปันตัวเลขเด็ดๆให้ไปเป็นแนวทางอีกครั้งหนึ่งครับผมทะเบียนรถของพอเที่ยงเนาะที่ปูเจกขับเอาเนื้อมาให้ลุงต้อมมีน้ำซ้ำมือขึ้นหมาดๆครับผมก่อนที่พอเที่ยงจะเดินทางมานี่ยังมาย้ำให้เป็น95ครับท่านผู้ชม95แล้วก็ฝันว่าปูเจกขี่รถพอเที่ยงอยู่ตลอดครับผมบ่แน่ได้อาจจะเลื่อนลงก็ได้เพราะปูเจกเพิ่นมัก
บ่ไกลดอก บ่ต้องไปไกล
ขึ้นลงแต้มหนึ่งหรือว่าตรงๆกับบ่ฮู้ครับผมฉะนั้นแล้วก็ลองให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะแต่พอเที่ยงว่าอาจจะเลื่อนลง94ก็ลองเบิ่งกันไว้น้ำแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาสุดท้ายนี้ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ chanel หรือว่าไอสตาร์ chanel ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของลุงต้อม ไปครับบัดนี้พอเที่ยงมีของดีมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันกับอาจารย์เพิ่นว่ากับปู่เพิ่นว่าของดีนี่ใส่ไปในทางใด กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว หรือว่าทำมาค้าขาย ขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยังมีพอให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุ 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 เจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างนี่ ความเป็นมา คือประเทศไทยเฮานี่มันมีช้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
นับว่าพระกษัตริย์องค์ใดก็ซ่าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่ช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือช้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมา แม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่ช้างสามเศียรทางเอราวัณ ทวนมาเปลี่ยนเป็นธงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมือง เลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดห้างติดบ้านติดเฮือน ติดบ้านติดเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตติดไป ติดเหมือติดเหมือไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่า ถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้น
ครับ
เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณมีโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมภูมิ ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยี่ดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย
อืม
กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
มันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน ผู้เร็วผู้นึงซาบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายเขาใส่กระตาเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่มันเรื่องบอกว่าจะไปสีไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งบาปทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันผิดทั้ง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
จะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าอ้วนคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคกินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปูคูนปูซ่าปูมันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปูมะโรงปูบนมาก นะอยู่ ผู้บ่าวนี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว มันโน่
ครับ
นี่ ยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
อืมครับผม
ผู้แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลได้หาที่บอกไปบ่ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุ้มอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้ตามเวลาปลุกเสกนี่น้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างนี่งาสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิด ว่าจริงบ่จริงนะเจ็บไม่เกี่ยวกับสร้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านด้านสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ตัวขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดตัวขอสร้าง ตัวขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดนี่มันเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง แต่ว่าเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก